สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Diamond Box GGD เดี๋ยว รอแป๊บนึงครับ ขอใส่หูฟังก่อน
วันนี้ผมจะมาใช้เน็ต 1G เอ้ยไม่ใช่ดิ 2G นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4G อยู่ใช่ไหม เนี่ยมันขึ้นไอคอน 4G นะ 4G อุ้ย เนี่ยตรงเนี้ยครับ มันขึ้นว่า 4G เดี๋ยวผมจะทำให้มันกลายเป็น E แล้วกัน มาเดี๋ยวจะตั้งค่าให้มันกลายเป็น 2G ถ้าเป็น 2G มันก็จะกลายเป็น E นะครับ ส่วน 3G ก็จะกลายเป็น H หรือ H บวกนะครับ ไปที่การเชื่อมต่อเครือข่ายมือถือ แล้วก็โหมดเครือข่าย ผมจะปรับเป็น 2G มันก็จะกลายเป็น E สังเกตว่ามันจะหายนะ เนี่ยดูสัญญาณเสาน้อยมาก นี่ไง E มาแล้ว E มาแล้วรู้สึกโอ้โห 2 ขีดเอง มาเดี๋ยวเราจะลองใช้ดู YouTube กันนะครับ เราจับเวลาประมาณสัก 10 นาทีนะครับ อ่ะ เริ่มเลย มา ผมจะจับเวลาแล้วนะ ดูสิ ช้ามาก ผมว่าเล่นเกมออนไลน์เนี่ยจะไม่ไหวอ่ะ โอเค เข้าหน้าเว็บไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวจะมาเทสกันนะครับ ว่าความเร็วการอัปโหลดและดาวน์โหลดเท่าไหร่ ช้ามากครับ ช้า ช้าแบบสโลว์เลย มันช้าจริงๆ ขอทดลองประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ผมขี้เกียจรอ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Diamond Box GG สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือกระดิ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ทดลองแล้ว ผมปรับเป็น 4G ธรรมดาเลย ไปแล้ว บาย